สวัสดีค่ะ ณ ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้างหลังโน้นตึกๆนั่นก็คือ Almere Stad ตรงริมน้ำตรงนี้ ก็จะสามารถนั่งเรือหรือว่าเป็นเฟอร์รี่ ไปที่ งานพืชสวนโลกตรงนู้นนะคะ อันนี้เป็นที่ทางขึ้น ที่จอดรถตรงนี้ก็จะมีค่ะ ใกล้ๆกับ โรงพยาบาล Ziekenhuis ของ Flevoland มาจอดรถตรงนี้ได้ แล้วก็เท่าที่เข้าใจก็คือว่าต้องซื้อการ์ดอาจจะบัตรจอดรถนะคะเป็น ของสำหรับทั้งวันนะ มันก็จะได้อัตราพิเศษ หรืออาจจะมีที่ว่าถ้าเราซื้อตั๋วอาจจะมีการรวมการเจาะค่ารถหรืออะไรยังไง อันนั้นตรวจสอบดูอีกทีนะคะ ความจริงแล้วเขาก็มีที่จอดรถของ Floriade แต่ก็ยังไม่ทราบว่าตรงนั้นจะดีกว่าไหมหรืออะไรยังไง แล้วก็วิธีการทำยังไง ซึ่งอาจจะเป็นว่าไปจอดรถตรงนั้น แล้วเขาก็จะมีรถพาไปที่งานพืชสวนโลก แต่ถ้าลงตรงนี้ นะคะ ในเมืองมันก็ใกล้แล้วก็สะดวกดี แล้วก็ลงเรือไปนะคะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลข้างหลังสวนนู้น ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะเรือ เฟอร์รี่ลงไป มาตรงนี้ก็คิดว่ามันก็จะได้บรรยากาศดีค่ะ เพราะ นั่งล่องเรือไปเรื่อยๆ ชมทิวทัศน์นะคะ บรรยากาศร่มรื่น และโดยเฉพาะถ้าอากาศดีๆเนี่ย ก็จะสวยงาม แล้วก็ ไปที่ Floriade ตอนนั้นก็จะมีแมคโดนัลล์นะคะ นี่แหละค่ะ นั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีท่าขึ้นเข้าไปแล้วก็เข้าหน้างาน ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรวจสอบอีกทีหนึ่งก่อนที่จะ ออกเดินทาง ตรงนี้เมื่อตะกี้เห็นว่าเป็นที่จอดจักรยาน และในเมืองนะคะ ใครอยากช้อปปิ้ง มีครบทุกส่วน ร้านใหญ่มากแต่ละร้าน มีโรงหนังข้างหลังนะคะ และนี่ก็เป็นที่ดื่ม เวลาพัก ก่อนไปหรือจะ ก่อนกลับบ้าน มายืนในแดดแป๊บเดียวแล้วรู้สึกว่าไออุ่น วันนี้น่าจะร้อนมากทีเดียว ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ จากที่ว่าจะนั่งเรือไปที่งานพืชสวนโลก ได้อย่างไร คือตอนนี้ทำเป็นท่าพิเศษเลย สั้นๆดีกว่านะคะ วันนี้ เป็นวัน แรกที่ดิฉันเคยบอกข้อมูลไปว่าจะมีพิธีเปิดวันที่ สิบสี่ แต่ทีนี้ข้อมูลที่ได้มาชัดเจนก็คือว่าวันนี้เป็นพิธีเปิดจริงๆนะคะของงาน เอ่อ Floriade เขา แล้วก็พรุ่งนี้เป็นพิธีเปิดที่ศาลาไทยของประเทศไทยนะคะวันที่ สิบสี่ และงานจะมีถึงวันที่ หก ตุลาคม เพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายวันหลายเดือนเลยนะคะ ไม่ต้องรีบมาค่ะ ถ้า ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็มาเที่ยวกันนะคะ ขอเชิญชวนค่ะ งานมหกรรมพืชสวนโลก สองพันยี่สิบสอง ที่เมือง Almere ประเทศเนเธอร์แลนด์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ